สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาบ้านไม้กึ่งปูน เรือนชมจันทร์จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของคุณค่ะ วันนี้ต่ายจะพาทุกท่านมาชมงานฐานรากและงานโครงสร้างชั้นล่างของเรือนชมจันทร์ค่ะ ว่ามีความแข็งแรงขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ อยากได้บ้านสวยๆ พร้อมมาตรฐานการก่อสร้าง ปลูกบ้านกับเราสิคะ แสงชัยรุ่งเรืองบ้านไม้สักทองค่ะ